ว่าวันนี้ก็วันที่31ใช่ไหมเมื่อ2-3วันก่อนซีรีส์สาธุเพิ่ง on นะ
ขอความเชื่อมโยงหน่อย
ไม่อยาก shout out ให้ช่วยน้องลี่
<laughs>
เอ้ยแต่พูดเรื่องซีรีส์สาธุก่อนนะ
ก็พูดได้ก็คือก็สนุกดี
กูดูไปครึ่งตอนแรกซึ่งว่ามันก็โอเคแล้วนะหมายถึงว่าความแบบ
ไม่ก็
represent culture ประเทศไทยหรืออะไรเงี้ยกูเห็นเขาพยายามจะยัด
อ่า
soft power หรือแบบความเป็นอัตลักษณ์ของประเทศไทยไปอะไรเงี้ยอย่างช็อตแรกเลยเจมไม่เจมพูดว่าเออรู้ไหมว่าแบบคนไทยแม่งหิวบุญขนาด
อืม
มันขนาดไหนอ่า
ไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเออมันก็เป็นมุมมองทางวัฒนธรรมของประเทศเราที่แบบไม่ค่อยได้เห็นจะแบบ
อืม
represent ออกไปในแบบหนังหรือซีรีส์หรืออะไรอย่างนั้นอะ
เกี่ยวกับบุญอะไรใช่
กู
ใช่ใช่แต่แค่ติดใจอีกอย่างหนึ่งตรงที่ฉากกินข้าวฉากแรกเลยอะที่พีพัชระไปกินข้าวอะ
ไหมอ่า อ่า
ใช้ตะเกียบซึ่งมันก็แบบ represent จีนแต่คือ
ก็เขาเป็นคนจีนไงบ้านเขา
ก็ใช่ไงตอนแรกกูนึกว่าเอ้ยมันแบบมาไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่คือคนไทยก็เป็นคนจีนด้วย
เออ
ก็ถูกแล้วแหละ
อ๋อ
<laughs> อะไรวะ
ใช่ใช่แต่ไม่แต่กู
คนไทยก็มีเชื้อสายจีนด้วย
มึง
ใช่ใช่
ไงล่ะ
เคย
ซึ่งบ้านกูกินตะเกียบเหมือนกันใช่ฮะ
อ๋อ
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 เคยดูแบบหนังฝรั่งว่าที่เขาใช้ตะเกียบแดกว่าเขาก็เป็นคนจีน เมื่อวานกูเพิ่งแดกก๋วยเตี๋ยวใช่
ไม่แต่คือแบบว่าเหมือนกูเห็นว่ามันเขาเหมือนเขาตักข้าวอ่ะแต่เขาใช้ตะเกียบอ่ะแต่คือกูก็ใช้ตะเกียบกินข้าวเหมือนกันบางวันแล้วแต่อารมณ์
เป็นคนจีน อ่า แล้วกูเพิ่งรู้ว่านารูโตะเป็นคนจีน
เออว่ะคนญี่ปุ่นก็ใช้ตะเกียบกินข้าวเนี่ยว่ะ
เออ
เออ ชิบหายแล้ว
กูก็ใช้ตะเกียบกินข้าวเหมือนกันแต่คือมันบางวันไงใช่ใช่
กูซื้อมากี่กู
อ่าโอเคก็อันในเรื่องนั้นก็อาจจะเป็นบางวันของเขา
ไอ้สัตว์
เออเขาอาจจะนึก
เหมือนกันเออ
อ๋อ
คึ้ม
เออนึกครับ
โอเคก็ไม่ใช่ culture
เออ
เออเขาเจอ
ไม่ใช่ culture เออ culture จีน culture ไทยอะไร
เออ
เออแต่กูอะว่าจะดูแล้วแหละเออแม่งน่าสนใจจริงเอาที่แบบซื้อกูเลยนะคือมันจะมี
อืม
trailer มาที่แบบว่ารู้ไหมธุรกิจอะไรที่แม่งประสบความสำเร็จในไทยมันคือธุรกิจศาสนาเงินไหลแบบหมุนสะพัดกันเยอะไม่มีใครตรวจสอบอะไรเงี้ยเชี่ย
ใช่
อ่า
แบบกูอะชอบมากเลยที่เอาประเด็นศาสนามาเล่นเปิดมุมมองใหม่ๆอะไรเงี้ยแต่ที่กูยังไม่กล้าไปดูอะเพราะว่าซีรีส์ไทยอะเขาเล่นไม่ค่อยสุดอะเอาประเด็นเหมือนแบบมาเป็นแก่นเรื่องเฉยๆแล้วเขาก็ไปชี้แตกมาทางอื่นเอาจริงกูกลัวไปจบ
อืม
rom-com แ
อ๋อ
อ๋อ
บบ
ใช่กูเสี่ยวจริงเรื่องเนี้ยที่แบบว่าอย่างฮอร์โมนวัยวาวุ่นอะซีซั่นสองมันเสือกไปเป็น
อ่า
rom แบบพยายามเดินเรื่องความรักเฉยเลยอะไร
อ่า
อืมมันมีให้เห็นบ่อยเลยแบบไม่อยากดูอะแบบกลัวเพราะว่าแม่งเปิดมาแบบดีจัดกูแบบเชี่ยโคตรเท่อะไรเงี้ยเล่นแบบประเด็นศาสนา
เออ อืม อืม แต่คือก็ถูกนะแต่คือแบบว่ากูว่าจริงๆเขาก็ชัดเจนในสิ่งที่เขาจะขายเนอะเขาไม่ได้ขายเรื่องศาสนาเขาจะขายเรื่องแบบ
อืม
บิสเนสอ่ะ
business
เออ
อืม
กับวัดอะไรเงี้ยก็จริงๆมันก็ศาสนาแหละแต่แบบ
อืม
เออ
อ่าใช่
เขาไม่ได้ขายว่าศาสนามัน
แย่ยังไง
แย่ยังไงแบบหรือมีพระที่แบบอาบัติหรืออะไรเงี้ยเออเขาไม่ได้ขายอะไรประมาณนั้นเงี้ยเออ
เออ ใช่ เอาไงเขาขายการหากินกับวัด
อืม
ใช่
กับ
อ่ะ
กับศาสนา
ความเชื่อคน
เออเออเออ
เออ
กับความ
แต่ว่า
ใช่ใช่
ประมาณนั้น
เชื่อคน
ใช่
แต่ว่าอันนี้ก็โอเคก็ดีไปเล่นเป็นทาง business อะไรเงี้ย
เออ
ขอแบบไม่เอามาแบบสุดท้ายแล้วเป็นความรักอะไรเงี้ยเออ
ซึ่งกูรู้สึกว่ามันก็แบบสู่สำเร็จซีรีส์นะแบบว่า pacing หรืออะไรเงี้ยจบแต่ละตอนก็ทำให้อยากดูตลอด
ใช่จบจบแบบ
เออ
อืม
ให้อยากดูต่อให้อะไรเงี้ย
ใช่มีแบบ cliffhang นิดหน่อยนิดหน่อยอะไรอย่างงี้เออสนุกที่เฮียนักแสดงดีด้วย
อืม อืม
<laughs>
นักแสดงแสดงกันดี
ก็อย่างพี่ปั๊บอะกูว่าเขาเก่งแล้วเว้ยแบบ
ดี เฮียโคตรสุดยอด
เออเขาแสดงโคตรดี
กูชอบพี่ปั๊บสุดละ
เออ
อ๋อเขา
ในแง่ของการแสดง
เออ
เขาเป็นอันนั้น
เออ
เป็นพระใช่
แสดงเป็นพระใช่ป่ะ
ใช่
ก็ดูเป็นพระจริง
เออใช่
แล้วถ้าไม่ใช่ในแง่ของการแสดงชอบใคร
ชอบพี่พัชระ หยอกหยอกน้องนี่เขาก็แสดงดีอ่ะยอมพูดตรงๆเขาแสดงดีแบบว่าก็เป็นซีรีส์แบบจริง
เออ ใช่
lead จริงๆเรื่องแรกอะไรอย่างงี้เขาแสดงดี
อืม เด็กวัดยังแสดงดีเลยอันนี้จริงๆนะเนี่ยเด็กวัดก็แสดงดี
อ๋อเหรอ ไม่รู้ไม่รู้
ก็ดูเป็นเด็กวัดปกติเออใช่ก็ดูเป็นเด็กวัดปกติ
เออก็ดูเป็นเด็กวัดอ่ะ เออ
อ๋อ
แล้วคนนี้
เด็กวัดเป็นไอโอ๊ตป่ะ
ไม่ใช่โอ๊ตไม่ใช่โอ๊ตเด็กวัด
แล้วคน
ใครเนี่ย
ที่ชนะก็ดีกูรู้สึกเหมือนกูเห็นไอ้คุ้งอะที่แบบจู่ๆมันจะทำธุรกิจอะไอ้เหี้ยคุ้งอะ
มึงพูดเหมือนแม่กูเลยเออพูดเหมือนแม่
เหรอแต่คือคุ้งอะมันจะโง่หน่อย
เออ
แต่พี่วัชระมันจะแบบพอมีอะไรหน่อยอะแต่แบบว่ามันมีความเปิ่นแบบไอ้คุ้งเต็มไปหมดเลย
นี่ เออ
คือเรื่องมันเป็นไงนะแบบว่ากลุ่มเพื่อนรวมตัวกันคิดจะทำธุรกิจ
เริ่มแรกเลยมันทำเกม
ไม่
NFT
เออ
แล้วแบบว่าโดนโกง
เป็นหนี้
เออ
อ๋อ
เยอะมากต้องใช้หนี้
อ๋อ
แล้วนี่มันเป็นหนี้นอกระบบไงก็เลยแบบว่าเออต้องใช้หนี้เออก็เลยแบบว่าไปท
เออ ธุรกิจเกี่ยว
อืม
ำเออซึ่งอ๋อเออมันมีเกต
กับ
Easter egg นิดนึงนะคือถ้ามึงไปดูอะเจมส์เทียดนอะไอเจมี่เจมอะ
อืม
แกจะแบบว่าทำเสียงเข้มๆทำเสียงเนิร์ดเลยเออแบบเขาจะแบบดูไม่ค่อยแคร์ใครหน่อยฮะเขาบอกว่าเขาเอาตัวละครมาจากไอ้มาร์คซักเคอร์เบิร์กใน
อ่า ใช่
Social
มีเดีย
Network
เออเออ social network ใช่
ใน Social Network ใช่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 
เออโซเชียล
เออเขาบอกเขาไปเอาแบบสไตล์ตัวละครนั้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
เออ
แต่ซึ่งกูไม่ชอบนะ
อ
อ๋อเหรอ
กูหนูว่ากูไม่ชอบแบบการบิดเสียงอะไรของเขาแต่ก็เข้าใจแหละเพราะมันต้อง
อ่า
represent ประมาณนั้นถ้าเป็นเสียงเจมส์ปกติมันคงแบบดูเป็นเด็กวัยรุ่นเหมือนเดิม
อ่าใช่กูแอบรู้สึกว่าเขาอะพยายามจะเขาเรียกว่าอะไรใส่อะไรสักอย่างลงไปในตัวละครเนี้ยแต่กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเอามาจากไหนแต่แบบว่ากูก็ไม่ได้ขัดอะไรนะแต่
เออ อ่า อืม
กูนึกว่ามันแค่ติดเหล้า
กูโอเคเออเออมันคือเหล้าใช่ไหม
เล่าแหละ
เอออันนั้นก็เป็นที่กูเห็นเหมือนกันว่าเป็น culture อะที่แบบแก้วเยติ
ใส่ในแกติ
เยติ
เออใช่ใช่ปะนี่
ที่กินเหล้าเนี่ย
ไอ้ยจำมึงกินเหล้าอะเนี่ย
เออสัตว์เอ้ย
ไม่แล้วต่างประเทศเขาไม่ใส่แก้วเยติกันหรอ
ไม่ต่างประเทศส่วนใหญ่ถ้าเขากินเบียร์เลยนะเขาก็กินสดๆเลย
ของ ใช่เขา
อืม
อ๋อเหรอ
เออ
เป็นแก้วแบบแก้วมาแก้ว
หรือ
แล้วแบบถ้ามัน
ตาม
alcoholic คือมึงเคยเห็นว่าต่างประเทศเขาจะใส่แบบไอ้ถุง
เขาจะใส่โถแล้วก็จะแบบเอาเทใส่แก้วบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ ฮะ
<laughs> ใส่โถคืออะไร
ไอ้โถไหนวะเหี้ย
โถอะไรวะ
ไม่เคยเห็นป่ะไอ้ที่แบบตามหนังผู้ดีอ่ะพิกกี้ไบเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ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 
อ๋อ
อ๋
หนึ่งจุก
ยังไงนะ
อ
ขวดแก้วปะ
อ๋
เออโถอ่ะโถ
ขวดแก้วอะขวด
อ
เออเขาเรียกว่าโถปะ
แก้วอะ
ไม่ใช่โถโถโถ
ขวด
โถโถโถไอ้เหี้ย
โถเงี้ยโถ โถแบบ
กูเห็นแต่โถเยี่ยวตอนแรกอะเราใส่ทำไมวะ
เออ โถคือแบบโถคายหมากกับเพื่อน
ไม่ใช่ดิแบบ
เออ
อะไรอย่างเขาเรียกว่าอะไร
โหลเหรอ
ขวดแก้วอะ
ขวดแก้วขวดแก้วมันจะดูแบบเป็นขวดแก้วไงแต่มันใหญ่
ขวดแก้ว
ไอ้เหี้ยแต่นั้นก็แค่ขวดแก้วที่
แต่แต่คือมันแต่มันเป็นแก้วแต่มันใหญ่มันแบบว่าเป็นโหลแก้ว
มันแค่ ขวดแก้วที่เขาทำมาเพื่อใส่เหล้าไงเพื่อน
อ่ะเดี๋ยวกู search คำว่าโหลอ่ะว่ามันเป็นยังไงอะ
ขวด ไอ้เหี้ย
ไม่มึงบอกโถไอ้สัตว์
เออว่ะโถโถใส่เหล้า
โถ
โถเนี่ยไม่ใช่เลย
เอ้ยมีโถใส่เหล้า
ของเนี้ยเขาเขียนว่าขวด
นี่นี่
ไอ้เหี้ย
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยมันคืออะไร
search แล้วขึ้นเลยโถใส่เหล้า
เออ ไม่มีการ insert รูปนะครับรายการนี้ไม่มีไป search เอาเอง
ก็ขวดแก้วปะวะ
เขาขายว่าขวดคริสตัลขวดใส่เหล้าขวด
เออ
ก็ขวดแก้วอะ
ก็ขวดแก้ว
เออขวดแก้ว
เออ
แต่ไม่ใช่โถ
ใช่
มีที่กดน้ำนะ
อันนี้เหมือนที่ขวดน้ำมันเหมือนขวดโหลมากกว่า
เออ ไม่คืออย่างนั้นมันไม่น่าใส่เหล้าไอ้สัส
เอาใหม่เราจะมาเถียงเรื่องนี้เพี้ยอะไรวะ
คือที่กูจะบอกคือแบบไอ้หมายถึงไอ้เรื่องเหล้าปกติมันเคยเห็นว่าที่แบบเขาใส่มีขวดเหล้าแล้วใส่ไปในถุงกระดาษอะไรเงี้ย
อุ้ย ช็อตปะเนี่ย อ่า
อ่า
ตามแบบฝรั่ง
อ่าอ่า
ฝรั่งแล้วเป็นเชิงนั้นมากกว่าเออ
ใช่ใช่หรือกินจากขวดเทใส่
เนี่ย
ใช่
แก้วอ่ะแค่นี้
อ่
ใช่
อ่ะไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
า
คือเขาจะดูเป็น
อ่ะ แต่คืออันนี้เขาเทจากขวดใส่แก้วเยติอ่ะเข้าใจใช่ไหมก็เลย
เออ เออ
เออ
ชอบอ่ะโอเคจบจบจบขอโทษขอโทษขอโทษ
เขา จะดูเป็น จะดูเป็นกิจจลักษณะแต่อันนี้คือของเราจะเป็นเยติ
อ่า
เออเพราะอาจจะเป็นแบบกินเบียร์ใส่แก้วเยติอะไรอย่างนั้นก็ว่า
เออใช่ประมาณนี้ เออ
อืม
อ่า
ไปอ่ะ
เออนั่นแหละก็ ปายาเป็นซีรีส์ที่สนุกจริงๆอะไรเงี้ยแต่ถึงตอนนี้ก็คนดูไปแล้วเหี้ยกว่าเราจะ
อืม
on เออ
อืม
อ่ะเราพูดว่าโถใส่เราไม่เข้าใจยังไง
คือมึงพูดว่าโถกูเห็นแต่โถเยี่ยว
ภาษามันบิดได้เพื่อนใช่ไหมฮะ
อ๋อ
โถ
กินเหล้าในโถเหี้ยมึงติดจริง
โถติดรายการ
<laughs>